สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือ สศก หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เติบโตจากหน่วยงานระดับกอง สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อปี 2495 และได้สถาปนายกฐานะขึ้นเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2522 เทียบเท่ากรมในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร มีภารกิจหลักเปรียบเสมือนเสนาธิการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการเสนอแนะ จัดทำยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาและมาตรการทางการเกษตร รวมทั้งจัดทำท่าที และร่วมเจรจาการค้าสินค้าเกษตร และความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่สำคัญในการศึกษาวิเคราะห์ วิจัยด้านเศรษฐกิจการเกษตร รวมทั้งติดตามและประเมินผลโครงการที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดจนการจัดทำข้อมูลและบริการ ในฐานะศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศการเกษตรของประเทศ ปัจจุบันสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร อยู่ภายใต้การนำของคณะผู้บริหารได้แก่ นายเลอศักดิ์ ริ้วตระกูลไพบูลย์ เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร นายสุรศักดิ์ พันนพ รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้านสารสนเทศ นายคณิต ลิขิตวิทยาวุฒิ รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้านวิชาการ นางสาวจริยา สุทธิชัยยา รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้านการบริหาร โครงสร้างของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรประกอบด้วย หน่วยงานขึ้นตรง 2 หน่วยงาน หน่วยงานส่วนกลาง 7 หน่วยงาน และหน่วยงานในส่วนภูมิภาครวม 18 หน่วยงาน โดยกฎกระทรวงได้แบ่งส่วนราชการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และเพิ่มภารกิจในการเตรียมการสำหรับเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ เพื่อปรับภาคเกษตรให้สามารถแข่งขันในตลาดโลก ให้เกษตรกรและภาคเกษตรมีความยั่งยืนต่อไป โดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจการเกษตรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ศึกษาและวิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจการเกษตร เสนอแนะนโยบายมาตรการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งวิเคราะห์ แผนงานโครงการ และงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศึกษาและวิจัยระบบเศรษฐกิจ การผลิต การตลาด ระบบการจัดการฟาร์ม การทำธุรกิจเกษตร ตลอดจนภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนเกษตรและแรงงานภาคเกษตร ศึกษาวิเคราะห์ จัดทำ และเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศการเกษตร ข้อมูลเตือนภัยเศรษฐกิจการเกษตร รวมทั้งเป็นศูนย์กลางระบบเครือข่าย และระบบเชื่อมโยงสารสนเทศการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศึกษาวิเคราะห์ติดตามและประเมินผลความก้าวหน้าความสำเร็จ ตลอดจนผลกระทบการดำเนินงานตามมาตรการ แผนงานโครงการ และงบประมาณด้านการเกษตร ศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ เสนอแนะนโยบายและท่าทีในการเจรจาด้านการค้า และด้านเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ ภายใต้กรอบทวิภาคี พหุภาคี อนุภูมิภาค และภูมิภาค ตลอดจนวิเคราะห์ผลกระทบจากการลงนามภายใต้อนุสัญญา ระหว่างประเทศต่อภาคการเกษตรของไทย รวมทั้งเสนอแนะนโยบายและจัดทำยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับการเกษตรต่างประเทศ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมีวิสัยทัศน์คือ องค์กรชี้นำการพัฒนาการเกษตรของประเทศ โดยได้กำหนดพันธกิจที่ต้องปฏิบัติเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่กำหนด ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ด้าน ได้แก่ จัดทำและเสนอแนะยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาและมาตรการทางการเกษตร รวมทั้งการเจรจาการค้าและความร่วมมือกับต่างประเทศ จัดทำและรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตร ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ติดตามและประเมินผลแผนงานโครงการที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดทำและให้บริการข้อมูลสารสนเทศการเกษตร ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมีค่านิยมร่วมคือ OAE ได้แก่ O Openness การเปิดกว้างทางความคิด A Awakening การตื่นตัวตื่นรู้ และ E Effectiveness การทำงานที่มีประสิทธิผล สำหรับยุทธศาสตร์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรประกอบด้วย เสนอแนะยุทธศาสตร์แผนพัฒนาและมาตรการทางการเกษตร ให้สอดคล้องกับสถานการณ์และทรัพยากรของประเทศ เป็นศูนย์กลางการให้บริการข้อมูลสารสนเทศการเกษตรของประเทศ พัฒนาองค์กรให้มีสมรรถนะสูง โดยมีเป้าประสงค์คือ ภาคการเกษตรของประเทศเจริญเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน งบประมาณปี 2558 จำนวนทั้งสิ้น 623.8 ล้านบาท ประกอบด้วย งบบุคลากร 336.2 ล้านบาท งบดำเนินงาน 185 ล้านบาท งบลงทุน 46.8 ล้านบาท งบรายจ่ายอื่น 54.8 ล้านบาท และงบอุดหนุนทั่วไป 970,000 บาท งานสำคัญปี 2557 ได้แก่ จัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย รวมทั้งสร้างฐานข้อมูลการประเมินประสิทธิภาพการจัดการด้านโลจิสติกส์ จัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2557 และคาดคะเนแนวโน้มในช่วงต่อไป ศึกษาเศรษฐกิจสินค้าเกษตรเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ระหว่างประเทศไทยกับประเทศสมาชิก เป็นรายประเทศและรายสินค้าที่สำคัญ จัดทำข้อมูลการผลิตและต้นทุนการผลิตพืช ปศุสัตว์ และประมงจำนวน 37 สินค้า จัดทำข้อมูลพยากรณ์ปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญล่วงหน้าเป็นรายไตรมาส จัดทำข้อมูลภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนและแรงงานภาคเกษตร ตรวจสอบและควบคุมคุณภาพข้อมูล ทะเบียนเกษตรกรรายพืช ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการที่สำคัญ เช่นโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง โครงการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำ งานสำคัญในปี 2558 ที่จะดำเนินการคือ ขับเคลื่อนและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน ภายใต้โรดแมปของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร ด้วยการจำหน่ายหนี้เป็นศูนย์ในกองทุน หรือเงินทุนในการกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดทำยุทธศาสตร์สินค้าเกษตรที่สำคัญ ทั้งพืช ปศุสัตว์ และประมง เช่น ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และสับปะรด เป็นต้น จัดทำยุทธศาสตร์ภาคเกษตรไทยในประชาคมอาเซียน ปี 2559 ถึง 2563 จัดทำนโยบายและแนวทางการพัฒนาสินค้าเกษตร รวมทั้งมาตรการต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการเขตเกษตรเศรษฐกิจสำหรับสินค้าเกษตร หรือโซนนิ่ง เตรียมการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 ปี 2560 ถึง 2564 ศึกษาการจัดการแรงงานต่างด้าวในภาคเกษตร กรณีศึกษาธุรกิจสวนผลไม้ในภาคเหนือ ศึกษาเศรษฐกิจการเกษตรด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ กรณีผลกระทบของการผลิตข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศึกษาการพัฒนาธุรกิจเกษตรของสหกรณ์การเกษตรสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในเขตพื้นที่รอยต่อ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จัดทำข้อมูลการผลิตและต้นทุนการผลิตพืช ปศุสัตว์ และประมง จำนวน 37 สินค้า จัดทำข้อมูลพยากรณ์ปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญล่วงหน้าเป็นรายไตรมาส จัดทำข้อมูลภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนเกษตรและแรงงานภาคเกษตร ตรวจสอบและควบคุมคุณภาพข้อมูลทะเบียนเกษตรกรรายพืช ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการที่สำคัญ เช่นมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โครงการที่ขอสนับสนุนเงินจากกองทุน FTA เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้าสินค้าเกษตร จากบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบและผลการดำเนินงานดังกล่าว สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจึงเป็นหน่วยงานสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานและสนับสนุนให้การพัฒนาการเกษตรของประเทศเจริญก้าวหน้า เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี อันเป็นรากฐานความมั่นคงของชาติสืบไป ดังวิสัยทัศน์ องค์กรชี้นำการพัฒนาการเกษตรของประเทศ